ผมอยากชวนคุณเริ่มจากคำถามง่ายที่สุด แต่เปลี่ยนเกมได้ตลอดชีวิตการเทรดของคุณ คุณเป็นคนแบบไหนกันแน่ แล้วสไตล์เทรดที่คุณพยายามทำอยู่ตอนนี้ มันเข้ากับนิสัย เวลา ตารางชีวิต และระบบประสาทของคุณจริงไหม บางคนแพ้เพราะขาดความรู้ แต่ส่วนใหญ่แพ้เพราะกำลังพยายามสวมรองเท้าที่ไม่ใช่ไซส์ของตัวเอง คุณอาจฝืน scalp ทั้งที่เป็นคนรอบคอบชอบคิดยาว คุณอาจบังคับตัวเองให้ถือยาว ทั้งที่หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ตลาดแกว่งแรง ความจริงคือไม่มีสไตล์ไหนดีกว่าอีกสไตล์ มีแต่สไตล์ที่เข้ากับคุณ จนคุณทำซ้ำได้โดยไม่ทรมาน วันนี้เราจะหามันให้เจอ แล้วจูนให้กลายเป็นระบบที่ทำกำไรได้และอยู่กับคุณได้นาน ผมเคยเป็นคนที่เชื่อว่าความเร็วคือคำตอบ จึงฝืนเป็นเทรดเดอร์กรอบเล็ก เวลาราคาเด้งแรงผมรู้สึกเก่ง แต่คืนไหนกราฟนิ่งหรือแกว่งกิน spread ผมกลายเป็นคนไล่ราคาโดยไม่รู้ตัว พอร์ตแกว่งสูงจนหลับไม่สนิทหลายคืน จนวันหนึ่งผมลองบันทึกเวลาในแต่ละไม้จริงจัง ผมพบว่าดีลที่ดีที่สุดของผมมักเกิดขึ้นในช่วงสายถึงบ่าย ใช้เวลาถือ หนึ่งถึงสาม วัน และกำไรดีที่สุดเกิดตอนยอมปล่อยให้ฐานใหม่ยกตัวขึ้น ไม่ใช่ตอนรีบเก็บ เพราะนิสัยผมเป็นคนชอบวางแผน ชอบให้เหตุผลชัด ถ้าเทรดเร็วเกินไป ผมจะรู้สึกเหมือนถูกไล่ต้อน พอรู้ตัวเองชัด ผมย้ายจาก Scalp มาเป็น Swing เสริมด้วยการเข้าแบบ Breakout ในทิศใหญ่ ถือด้วย Trailing Stop และขนาดไม้คงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ปรากฏว่าความเครียดลดลงทันที และที่สำคัญ Expectancy เริ่มคงที่มากขึ้น เพราะผมไม่พยายามเป็นคนอื่น บุคลิกมีมิติหลักที่เกี่ยวกับสไตล์เทรดมากกว่าที่คิด มิติแรกคือความเร็วในการตัดสินใจ ถ้าคุณเป็นคนตอบสนองไว ชอบความท้าทายและไม่ติดที่จะ cut คุณอาจเข้ากับสไตล์กรอบเล็ก ที่เน้นความคมชัดของสัญญาณและวินัยเล็ก มิติที่ สอง คือความทนต่อความผันผวน บางคนยอมเห็นพอร์ตลบชั่วคราวได้ถ้าโครงสร้างอย่างดี บางคนถ้าลบเกินครึ่ง R ก็เริ่มหนาว มิติที่ สาม คือเวลาในชีวิต คุณว่างดูจอนานแค่ไหน คุณมีงานประจำหรือไม่ มีครอบครัวที่ต้องแบ่งเวลาอย่างไร มิติที่ สี่ คือระบบประสาท คุณหลับลึกได้ไหม หลังถือไม้ค้างคืน คุณตื่นกลางดึกเพราะเช็คราคาไหม มิติที่ ห้า คือแรงดรับภายใน คุณชอบความรู้สึกเก็บสั้นๆ เกิดบ่อย หรือชอบรอช็อตเดียวที่คมและคุ้ม ความซื่อสัตย์ต่อตนเองใน ห้า มิตินี้จะทำให้คุณเห็นว่ารองเท้าคู่ไหนคือคู่ของคุณจริง ๆ เพื่อให้วัดได้ ผมอยากให้คุณทำแบบทดสอบ สิบสี่ วัน แบ่งเป็น สาม ช่วง สี่ วันแรกทดลองสไตล์เร็วบนกรอบย่อย กำหนดกติกาชัดว่าแพ้ไม้ละ หนึ่ง R ชนะตั้งเป้าโครงสร้าง ถึง หนึ่งจุดห้า R ปิดจบในวันหรือ สอง วัน ห้ามถือค้างคืนถ้าไม่จำเป็น สี่ วันถัดมา ลองสไตล์ Breakout ในกรอบกลาง ตั้ง Stop ตามฐานล่าสุด ใช้ Trailing เมื่อราคาไป สอง R ช่วงสุดท้ายลองดึงกลับเข้าแนวรับแนวต้าน ถือ หนึ่งถึงห้า วัน ยังคุมเสี่ยง หนึ่ง R ต่อไม้เหมือนเดิม ระหว่างการทดลองให้จดความรู้สึกแบบตรงไปตรงมาแต่ละไม้ ว่ารู้สึกตึงเครียดแค่ไหน ลังเลไหม หลับได้ดีไหม ตื่นเต้นแบบสนุกหรือเครียดจนหายใจไม่ทั่วท้อง แล้วดูผลรวมเป็น R ไม่ใช่เป็นเงิน คุณจะเริ่มเห็นว่าช่วงไหนคุณไหลลื่น และช่วงไหนคุณฝืน ผมอยากเล่าเรื่องของสองคนที่ผมโค้ช คนแรกชื่อ A เขาเริ่มจาก scalp และแพ้เพราะกลัวพลาด ทุกครั้งที่กราฟกระตุกเขาจะรีบกดทำให้ค่าเฉลี่ยกำไรต่อดีลเพียง ศูนย์จุดสี่ R แม้ชนะบ่อยแต่หมดไปกับค่าธรรมเนียมและการ cut ถี่ ผมให้ A ทดลองเป็นสวิงตามทิศใหญ่ เน้น Breakout จากฐานสะอาด วางเป้าที่ สอง R ก่อน ส่วนที่เหลือปล่อยวิ่งด้วยการยก Stop พบว่าแม้เปอร์เซ็นต์ชนะลดเหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่กำไรเฉลี่ยต่อชนะเพิ่มเป็น สองจุดห้า R ค่าคาดหวังต่อดีลจึงบวกชัดและสม่ำเสมอ คนที่ สอง ชื่อ B นิสัยรักความเร้าใจและเวลาว่างเยอะ เขาทนถือยาวไม่ได้ แต่ cut เร็วอย่างมืออาชีพ ผมให้ B ทำสไตล์เร็วที่วัดได้ ชนะเฉลี่ย ศูนย์จุดเก้า R แพ้ หนึ่ง R ชนะ สี่สิบแปดถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่าคาดหวังยังบวกเพราะวินัย cut สั้น และจำนวนดีลมากพอ ทั้งสองไม่ได้เปลี่ยนตัวเองให้เหมือนกัน แต่ปรับสไตล์ให้ตรงกับคนจริงของตัวเอง ผลคือทั้งคู่หยุดแข่งทางอารมณ์และพอร์ตนิ่งขึ้น เมื่อคุณเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองเข้ากับอะไร ภารกิจถัดไปคือเขียนระบบแบบหน้าเดียวที่จับต้องได้ แผ่นนี้ควรมีตลาดที่คุณเทรด กรอบเวลาหลักและกรอบยืนยัน โครงสร้างการเข้า เช่น Breakout จากฐานที่มีแรงซื้อกลับ สาม แท่งติด หรือดึงกลับชนเส้นค่าเฉลี่ยใหญ่ จุด cut ตามฐานจริงไม่เลื่อน ขนาดไม้คงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต เป้าต้นทาง สอง R เพื่อปลดกลัวและล็อกบางส่วน วิธีปล่อยกำไรด้วยการยก stop กฎข่าวที่ห้ามเข้าไม้ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนและหลังประกาศใหญ่ กฎเวลาเช่นคุณเทรดเฉพาะช่วงที่มีสภาพคล่องตามไลฟ์สไตล์ และตัวชี้วัดที่คุณจะติดตามได้แก่ อัตราชนะ กำไรเฉลี่ยต่อชนะ ขาดทุนเฉลี่ยต่อแพ้ ค่าคาดหวังต่อดีลจำนวนดีลต่อสัปดาห์ เปอร์เซ็นต์ทำตามแผน เมื่อมีหน้าเดียวนี้ คุณจะรู้ว่าความสำเร็จของวันนี้ คือทำตามแผน ไม่ใช่ต้องกำไรทุกไม้ การจับคู่บุคลิกกับสไตล์ยังต้องคุมภาษาในหัว ผมใช้สคริปต์สั้นสองบรรทัดก่อนกดทุกครั้ง ฉันเข้าเพราะเงื่อนไขครบ ไม่ใช่เพราะกลัวพลาด ถ้าผิดฉันเสีย หนึ่ง อาร์ เท่านั้น และฉันจะไม่เลื่อนคัด ประโยคสั้นๆ นี้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมจากอารมณ์ไปสู่ระบบ โดยเฉพาะคนที่ใจร้อนไวเกิน เมื่ออ่านจบแล้ว หายใจเข้าช้าๆ สี่ นับ กลั้น สี่ นับ ผ่อนออก หก นับ สอง รอบ สมองจะได้รับสัญญาณว่า ถึงเวลาทำงานตามโปรแกรม ไม่ใช่เวลาเล่นการพนัน การคุมขนาดไม้คือสิ่งที่ทำให้สไตล์ไหนก็อยู่รอดได้ ผมย้ำเสมอว่า หนึ่ง อาร์ เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ถ้าเจอช่วงแพ้ติดกัน สาม ไม้ ให้ลดครึ่งหนึ่งทันที จนกว่าจะกลับมาชนะ สอง ไม้ติด แล้วค่อยคืนขนาดเดิม คนบุคลิกใจร้อนมักตกหลุม Overtrade และเพิ่มไม้ด้วยความคึก กฎลดไซส์อัตโนมัติแบบนี้ เป็นเหมือนไฟเตือนภัยที่ช่วยให้คุณยังอยู่ในสนามแม้วันที่อารมณ์เริ่มนำเกม ถ้าคุณเป็นคนละเอียดมากจนกลัว คุณอาจเริ่มด้วยครึ่งเปอร์เซ็นต์เพื่อให้จิตใจยอมรับได้ก่อน แล้วค่อยเพิ่มเมื่อข้อมูลหลังบ้านยืนยันว่าระบบคุ้ม เมื่อทดลองไปสักระยะ คุณจะพบความจริงอีกข้อคือ ความเข้ากันได้ของบุคลิกกับสไตล์ ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่เคยเหนื่อย มันหมายความว่าในวันที่ยาก คุณยังทำตามกติกาได้ คุณยังหลับได้ และคุณยังอยากตื่นมาทำซ้ำในวันพรุ่งนี้ ผมอยากให้คุณใช้บันทึกช่วยยืนยันว่าฟิตจริง โดยบันทึกความรู้สึกหลังทุกไม้เป็นคำสั้นๆ เช่น สบาย ลังเล เครียด สนุก แล้วให้คะแนน หนึ่งถึงห้า สัปดาห์หนึ่งย้อนกลับมาดูความสัมพันธ์ระหว่างคะแนนความสบายกับค่าคาดหวัง ถ้าความสบายสูงและคาดหวังยังบวก คุณเจอสไตล์ของคุณแล้ว ถ้าความเครียดสูงตลอดแม้จะบวกบ้าง ลองลดความถี่ดีล หรือเปลี่ยนกรอบเวลาให้ช้าลง เพื่อให้ระบบประสาทมีที่หายใจ มีอีก trick ที่ช่วยเจาะตัวคุณจริงคือ การสังเกตช่วงเวลาที่คุณไหล และช่วงที่คุณฝืน ถ้าคุณพบว่าคุณตัดสินใจดีที่สุดหลังจากออกกำลังกายเบาๆตอนสาย ให้ปรับเวลาหลักมาอยู่ช่วงนั้น ถ้าคุณจับภาพรวมได้ดีตอนกลางคืน แต่อารมณ์อ่อนไหวตอนเช้า ให้ใช้กลางคืนวางแผนและเช้าเพียงแค่กดตามรายการ ไม่เปิดช่องให้คิดใหม่ การออกแบบชีวิตให้รับใช้สไตล์เทรดของตัวเองทำให้คุณไม่ต้องสู้กับตัวเองทุกวัน มาดูคณิตศาสตร์ง่ายๆ เพื่อเลือกให้ตรงกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการ สมมุติสไตล์เร็วของคุณชนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ชนะเฉลี่ย ศูนย์จุดแปด อาร์ แพ้ หนึ่ง อาร์ ค่าคาดหวังต่อดีลเท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า คูณ ศูนย์จุดแปด ลบ ศูนย์จุดสี่ห้า คูณ หนึ่ง ได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า อาร์ ถ้าคุณทำดีลได้มากต่อสัปดาห์มันยังบวก แต่ถ้าคุณไม่มีเวลามากพอจำนวนดีลน้อย ค่าคาดหวังร่วมต่อสัปดาห์อาจไม่พอคุ้มค่าความเครียด ในทางกลับกัน สไตล์ Swing ที่ชนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ชนะเฉลี่ย สองจุดห้า อาร์ แพ้ หนึ่ง อาร์ ค่าคาดหวังประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า คูณ สองจุดห้า ลบ ห้าสิบห้า เท่ากับ ศูนย์จุดห้า โดยประมาณ แม้จำนวนดีลน้อยกว่าก็ยังบวกชัดเจน การตัดสินใจด้วยตัวเลขจะทำให้คุณกล้าปล่อยสไตล์ที่ไม่ใช่ของคุณ แม้มันดูเท่ในสายตาคนอื่น เมื่อคุณได้สไตล์ที่ฟิตแล้ว สิ่งสำคัญคือการปกป้องมันจากความผันผวนของวันแย่ ผมใช้กฎหยุดทันทีที่ขาดทุน สอง อาร์ ในวันเดียว และหยุด หนึ่ง วันถ้าสัปดาห์นี้แตะลบ ห้า อาร์ กฎพวกนี้ไม่ได้มีไว้ลงโทษ แต่มีไว้ช่วยให้คุณไม่ทำลายสไตล์ของตัวเองในวันอารมณ์ร้อน ถ้าคุณเป็นคนใจร้อน ให้เพิ่มพิธีกรรมสั้นๆ ก่อนกลับเข้าตลาด เช่นการเดินสั้นๆ ห้า นาที หรืออาบน้ำเย็นเพื่อรีเซ็ตระบบประสาทให้กลับสู่โหมดตอบสนองระยะยาว ไม่ใช่โหมดล่าเหยื่อ ผมอยากให้คุณออกแบบภาษีความผิดพลาดของตัวเองด้วย ถ้าคุณทำผิดกติกาชัดเจน เช่นเลื่อน cut หรือเพิ่มไม้โดยไม่มีฐาน ให้ลดขนาดไม้ลงครึ่งหนึ่งใน สาม ดีลถัดไปโดยอัตโนมัติ ภาษีนี้ทำให้สมองเรียนรู้ว่า ความรู้สึกวูบวาบมีราคา และระบบคือกฎหมายสูงสุด ถ้าคุณทำตามแผนครบ สาม ดีล แล้วค่อยคืนขนาดเดิม วิธีนี้จะช่วยฟื้นความเชื่อใจในตัวเองเร็วขึ้น และกันไม่ให้ความผิดพลาดกลายเป็นนิสัย ยิ่งไปกว่านั้น การเลือกสไตล์ที่เป็นตัวคุณควรมาพร้อมกับการเลือกตลาดและสินทรัพย์ที่เข้ากัน ถ้าคุณชอบความชัดเจนของเทรนด์ยาว อาจเลือกตลาดที่มีพฤติกรรมเทรนด์ชัดในช่วงเวลาคุณอยู่หน้าจอ ถ้าคุณชอบจังหวะ rebound สั้น อาจเลือกสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง และค่า spread ต่ำ การจับคู่ตลาดกับบุคลิกไม่ใช่เรื่องเล็ก เมื่อคุณอยู่ในสนามที่เหมาะกับคุณ คุณจะใช้พลังน้อยลง แต่ได้ผลมากขึ้น จุดที่หลายคนพลาดคือ อยากสมบูรณ์แบบจนไม่เริ่ม ผมอยากให้คุณยอมรับว่าระบบแรกไม่มีทาง perfect เป้าหมายของสัปดาห์แรกคือทำตามหน้าเดียวให้ได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป้าหมายของเดือนแรกคือ รู้ตัวเร็วเมื่อหลุดแผน และกลับเข้าสู่แผนให้ไว เป้าหมายไตรมาสแรกคือ ปรับปรุงหนึ่งประเด็นเล็กๆ จากข้อมูลจริงไม่ใช่ปรับพร้อมกันทุกอย่าง ความก้าวหน้าแบบช้าแต่ต่อเนื่อง คือการสะสมความเชื่อใจต่อตัวเอง ซึ่งเป็นทุนสำคัญที่สุดที่คุณจะต้องใช้ในปีถัดไป ผมอยากปิดท้ายด้วยภาพที่ชัดเจนของวันที่คุณฟิตจริง คุณตื่นเวลาที่ร่างกายคุณเหมาะกับงานคิด คุณเปิดแผนหน้าเดียวแล้วอ่านเบาๆ คุณรู้ว่าคุณจะเทรด market ไหน กรอบใด สัญญาณแบบไหน เมื่อสัญญาณครบ คุณหายใจลึกๆ สอง ครั้ง แล้วคลิก ขนาดไม้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถูกคำนวณจากระยะ stop เรียบร้อย ถ้าผิดคุณเสีย หนึ่ง อาร์ แล้วไปต่อ ถ้าถูกคุณล็อกบางส่วนที่ สอง อาร์ แล้วปล่อยกำไรเดินด้วยการยก stop คุณจดทุกอย่างสั้นๆ เมื่อได้สองดีลแล้ว คุณปิดจอไปทำอย่างอื่น ไม่เฝ้ากราฟจนสมองล้า คืนนี้คุณหลับได้ เพราะรู้ว่าคุณได้ใช้ชีวิตเป็นตัวคุณเอง ไม่ได้พยายามเป็นใครที่คุณไม่ใช่ พรุ่งนี้คุณลุกขึ้นมาทำซ้ำโดยไม่ต้องฝืน และหลายเดือนต่อมา กราฟพอร์ตของคุณจะตอบแทนความซื่อสัตย์นั้น ด้วยเส้นทางที่นิ่งและชันขึ้นเรื่อยๆ สุดท้าย ความร่ำรวยเร็วเป็นเรื่องของโชคในบางครั้ง แต่ความอยู่รอดยาว และการเติบโตอย่างมีศักดิ์ศรี เป็นเรื่องของการจับคู่ที่ถูกต้องระหว่างคนกับสไตล์ เลือกสไตล์ที่เป็นตัวคุณ เขียนมันให้ชัด ลองมันด้วยขนาดไม้เล็ก บันทึกมันอย่างซื่อสัตย์ จูนมันอย่างใจเย็น แล้วทำซ้ำ คุณจะไม่ต้องแกล้งทำเป็นคนอื่นอีกต่อไป และกำไรระยะยาวจะเป็นผลข้างเคียงของการใช้ชีวิตแบบที่เข้ากับคุณอย่างแท้จริง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งเพื่อทันใคร แค่เดินในรองเท้าของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ คุณก็ไปถึงเส้นชัยเร็วกว่าเดิมอย่างไม่น่าเชื่อ
ก่อนกดเข้าออเดอร์ คุณเช็คครบหรือยัง นี่คือ checklist ก่อนเข้าเทรดเวอร์ชันภาษาไทยบน TradingView ติ๊กถูกเงื่อนไขสำคัญได้ทันที ปรับน้ำหนักแต่ละข้อ แล้วดูคะแนนรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ ขึ้นคำว่าผ่าน หรือรอบนกราฟชัดๆ ใช้งานง่าย จัดหมวดหมู่เรียบร้อย พร้อมปรับให้เข้ากับสไตล์เทรดของคุณ ถ้าคุณอยากลดการเทรดตามอารมณ์ แล้วตัดสินใจแบบมีระบบกดรับสคริปต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป